สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมานะครับพูดคุยนะครับผม การทำนานะครับทำยังไง ให้ได้นะครับ เกินเป้าหมายนะครับผม เนาะของผมก็ถ้าไม่นับรุ่นหน้าร้อนรุ่นที่แล้วรุ่นที่ผ่านมานี่นะครับที่เก็บเกี่ยวไปนะครับในแปลงเนี้ยที่ว่าได้70ถังนะครับผม ก็เพิ่งมาพลาดรุ่นนี้นะครับผมก็ความรู้สึกมันก็ค่อนข้างที่จะแปลกๆเหมือนกันนะครับผม ก็อย่างที่รู้กันว่านะครับผมการทำข้าวหน้าร้อนนะครับผม ตายตอนจบเนาะ นะครับเมล็ดนะครับผมร่วงเยอะมากนะครับผม ก็แต่เมื่อนะครับเมื่อวานนี้นะครับผม เมื่อวานก่อนที่ผมลงคลิปไปนะครับผมที่ว่า เก็บเกี่ยวข้าวนะครับแปลงติดบ้าน2ไร่2งานนะครับก็ได้ไป2ตันนะครับผมกี่ถังไม่รู้ลืมไปแล้วนะครับผมต้องไปย้อนไปดูคลิปเนาะก็เฉลี่ยแล้วใกล้ละไร่ละ900กิโลก็ประมาณ90ถังนะครับเนาะก็ถือว่า โอเคใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับผมแม้ว่ามันจะเป็นแปลงเล็กๆนะครับผมแต่ก็ ยังน้อยนะครับผมก็ยังได้ผลผลิตนะครับผม ต้นทุนนะครับผมก็ ไม่ขาดทุนเนาะใช้คำว่าไม่ขาดทุนนะครับเดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องนะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูเกร็ดความรู้นะครับมีเกษตรกรนะครับผมถามผม ว่าการเบื่อหนูนะครับผม เบื่อยังไงนะครับให้ได้ ผลที่ดีนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมยี่ห้อนะครับยาเบื่อหนูที่ผมใช้ นะครับผมจะใช้อยู่2ยี่ห้อนะครับอันนี้ยี่ห้อแรกนะครับคือ เป็นสารกำจัดหนูนะครับเป็นของเชือกผูกคอแป๊บหนึ่งขออนุญาตใช้เท้านะครับผมพอดีไม่ได้ใส่ถุงมือ นะครับผมเดี๋ยวผมหายี่ห้อก่อน อ้าวนะครับ นี่นะครับผม มันเป็นของเชือกผูกคอ นะครับผมแล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งนี่ครับเป็น ยี่ห้อหวีทองนะครับผมหวีทอง ก็ใช้ได้ผลดีเลยนะครับผม วิธีการใช้นะครับก็คลุกเคล้านะครับผมนำข้าวไปแช่ข้าวเปลือกเราเนี่ยครับผมไปแช่น้ำ ปกติเลยนะครับผม24ชั่วโมงเอาขึ้นนะครับผมแล้วก็ ปล่อยให้เขางอกพอเขางอกแล้วเราก็เอามาคลุกเคล้านะครับ กับ กระป๋องตัวนี้นะครับผมการคลุกเคล้านะครับดูว่าปริมาณจะได้หรือไม่ได้ก็ให้เน้น นะครับผมให้เน้นดูที่สีนะครับ ที่ยามันเคลือบก็พยายามให้มันสีดำๆหน่อย นะครับผมให้สีมันดำๆหน่อย แล้วก็วิธีการใส่นะครับผมไม่แนะนำให้หว่านนะผมไม่แนะนำให้หว่านโปรยนะครับผมแนะนำนะครับให้ท่านนะครับ วางเป็นจุดๆนะครับอย่างนี้นะครับผมนี่นะเห็นสีไหม นะครับผมดำๆประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ ให้เม็ดข้าวมันเปียกซะหน่อยนะครับผมเพื่อผงอ่ะมันจะได้เคลือบนะครับผมได้ดีนะครับผมแล้วก็เอาวางนะครับ ขยุมือหนึ่งอย่างนี้ครับผมแล้วก็ทิ้งลงไปนะครับผมให้เป็นจุดเป็นจุดนะครับผม ให้สังเกตรอยเท้าหรือว่าสังเกตรูนะครับผมก็ เป็นช่วงเป็นช่วงเนาะช่วงไหนที่ว่ามันมีรูก็อาจจะกองที่ทีหน่อยแต่กองไม่ต้องเยอะนะครับผมกองน้อยๆพอนะครับผมแค่ขยิบมือนะครับผม อย่างบริเวณเนี้ยผมก็ไม่ค่อยเจอรูนะผมก็จะกองห่างนะครับตรงก็จะกองอยู่ตรงนู้นแล้วก็จะมากองตรงนี้อีกกองหนึ่ง นี่นะครับผม นี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับผมเทคนิคนะครับผมไม่หว่านนะครับผมไม่หว่านผมจะวางเป็นจุดเป็นจุดนะครับผมแล้วก็นะครับถ้ามันมีรูผมก็เอาใส่รูอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ครับแล้วก็วางไว้ข้างล่างนะครับผม ทำประมาณนี้นะครับผมทั่วนา นะครับผมใช้ไม่เปลืองนะครับผม ก็อย่างนะครับ คะน้าผมก็หลายเนาะอย่างพื้น30ไร่เนี่ยนะครับผมก็ใช้ประมาณข้าวนะครับประมาณ3กระแป๋ง3กระแป๋งน้อย นะครับผม3กระแป๋งน้อย ก็กะไม่ถูกนะว่าแป๋งประมาณกี่กิโลนะครับผมก็ใช้ไม่เยอะ นะครับผมก็เน้นยาให้มันเข้มข้นเข้มข้นหน่อยแล้วก็พยายามวาง ให้มันเป็นกระจุกนะครับผมแล้วก็เน้นนะครับผมการวางก็ให้วางเข้าไปในนานะครับผมไม่แนะนำให้วาง ตรงดินแห้งนะผมไม่แนะนำให้วางบนคะนานะครับนอกจากรู แล้วก็อาจจะใส่ไปในรูแต่ถ้าไม่มีหนูเนี่ยไม่มีรูหนูนะผมแนะนำว่าให้วางพยายามวางในนา นะครับผมเพื่อป้องกันการระแวงของหนูนะครับเพราะหนูมันจะต้องหากินในนา นะครับผม เดี๋ยวมาเข้าเรื่องของเรานะครับผม ก็นะครับ จากนะครับที่ผมทำคลิปที่ผ่านๆมานะครับผมทาง FC หลายๆท่านนะครับผมก็ส่งข่าวมานะครับเป็นผลที่ น่าพอใจมากๆเลยนะครับผม อย่างตอนนี้นะครับก็มีเกษตรกรนะครับผม อยู่ที่ทางอยุธยานะครับผมเจ้าหนึ่งนะที่ว่าได้นะครับเกินไร่เกินนานะ140ถังนะครับผม เป็น1,085นะครับผมเป็น1,085ที่ว่าเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับเขาก็ส่งข่าวมานะครับผมก็ยินดีกับท่านด้วยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้นะครับผมน่าจะมี อีกที่หนึ่งนะครับผมคนนี้เขาอยู่ภาคใต้เนาะเขาเพิ่งโทรหาผมไม่กี่วันแล้วผมเห็นข้าวแล้วเขามาขอคำแนะนำว่าเขาใช้สูตรผมทุกอย่างเลยนะครับผมสูตรปุ๋ยนะครับช่วงระยะเวลาที่ผมแนะนำไปเขาทำตามขั้นตอนและเขาทำเป็นข้าวจัสมินเบอร์20นะครับผม แล้วข้าวมันออกมันท้องช้าเนาะมันท้องช้า นะครับผมเขาก็ขอมาคำแนะนำนะครับผมแต่พอผมเห็นข้าวเขานะผมบอกเลยว่านะครับน่าจะเกินนาเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอลุ้นนะครับผมเพราะเป็นข้าวจัสมินที่ว่าทำช่วงฤดูร้อนเนาะผมก็ไม่รู้ว่าผลผลิตมันจะคาดเคลื่อนแค่ไหนแต่นะครับถ้าดูจากนะครับประสบการณ์นะจากสายตานะครับผม ข้าวยิ่งท้องนานคือยิ่งได้ผลผลิตสูงนะครับผม ข้าวยิ่งท้องนานยิ่งได้ผลผลิตสูง นะครับ ช่วงทำไมถึงว่าท้องนานแล้วผลผลิตสูงนะครับผมก็คือนะครับยิ่ง ท้องนานเมล็ดก็จะใหญ่นะครับผมเหมือนเขาผลิตมีกระบวนการการผลิตเมล็ดเนาะยิ่งรวงยาวเมล็ดเยอะนะครับผมการออกนะครับเขาก็จะอาจจะใช้เวลานะครับการกระบวนการของเขาช้าหน่อย นะครับผมยิ่งรวงหลังๆนี่คือจะใหญ่มากนะครับผมยิ่งท้องนานยิ่งใหญ่นะจำผมไว้นะครับผมข้าวได้ดีนะครับหลักการนี้ไม่น่าจะพลาดนะครับผมไม่ต้องไปใช้ยาล้มเบ่ง อย่างที่ผมบอกนะไม่ต้องไป กระตุ้นอะไรให้เขาออกไวนะครับให้เขาออกช้าๆนะครับค่อยๆออกนะครับผมนั่นคือข้าวที่มีสุขภาพดีนะครับผลผลิตดีตามมานะครับผมก็นะครับหลักการนะครับง่ายๆนะในการทำ ข้าวนะครับสูตรของผมนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะ แนะนำนะครับเกษตรกรตลอดว่าให้เน้นปุ๋ย เป็นหลักนะครับผมพวกฮอร์โมนนะครับผมแทบไม่ใช้เลย นะครับฮอร์โมนเนี่ยที่ผมใช้เสริมเนี่ยก็จะเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับผมแคลเซียมโบรอนเนี่ย แล้วก็อีกตัวนึงก็คือสาหร่ายนะครับผมฮอร์โมนสาหร่าย2ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมที่ผมเป็นตัวกระตุ้นในการเจริญเติบโตส่วนซิงค์อ่ะผมเอามาปรับอากาศเท่านั้นนะครับผมมันก็ไม่ใช่ฮอร์โมนหรอกแต่มันเหมือนเป็นยาภูมิแพ้ให้ข้าวปรับสภาพได้ไวเนาะ นะครับผม แล้วก็นะครับแคลเซียมโบรอนเนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้ข้าวแข็งแรง นะครับผมมันจะมี สารหลายๆอย่างนะครับที่มันจำเป็นต่อพืชนะครับผมรวมถึงสาหร่ายนะครับที่เน้นเรื่องการกินปุ๋ยกระตุ้นการกินปุ๋ยนะครับทำให้ข้าวแตกกอนะครับผมก็จะใช้สลับกัน2ตัวนี้นะครับผมจะไม่มีการใช้ปุ๋ยเกล็ดนะครับผมไม่มีการใช้ตัวอื่นเลย นะครับผมจะมาเน้นที่ปุ๋ย อ่ะนะครับผมก็ยังเคยบอกไว้แล้วนะครับผมว่า สูตรแรกนะครับผมปุ๋ยการหว่านปุ๋ยรุ่นแรกนะครับผมเราไม่จำเป็นจะต้อง เน้นปุ๋ยที่ ให้ธาตุอาหารสูง นะครับผมเราต้อง เจาะประเด็นมันให้ถูกต้องนะครับผมว่ารุ่นแรกนะครับผมข้าวเจริญเติบโตเนี่ย เขาต้องการอะไรนะครับผมเขาต้องการการ กระตุ้นใบกับกระตุ้นรากเนาะเพื่อที่เหมือนว่ายังเด็กครับผมอายุยังน้อยนะครับผมก็ต้องการกินอาหารเยอะๆนะครับผมต้องการธาตุอาหารเยอะๆหน่อยนะครับผมธาตุอาหารที่จำเป็นกับใบกับรากก็คือตัว N ตัวหน้านะครับก็คือไนโตรเจน อย่างที่ทุกคนรู้จักนะครับผม ก็จะใส่ไนโตรเจนนะครับอย่างข้าว แต่ละสายพันธุ์นะครับอย่างข้าวจัสมินเนี่ย พวกตระกูลข้าวเบอร์เนี่ยเขาจะชอบงามนะครับผมเขาจะชอบงามเราก็อาจจะใช้ยูเรียนะครับผมแต่พวก ตระกูลนะครับผมอย่าง89นะครับผมหรือว่า61เนี่ย เขาจะ ไม่ค่อยชอบงามใหญ่เราก็อาจจะใช้เป็น30-00นะครับก็คือ drop ลงมาแต่ก็เน้นธาตุอาหารตัวหน้านะครับผมเพื่อกระตุ้นรากกระตุ้นใบ นะครับผมและห่างจากนั้นเพียง คือรุ่นแรกผมใส่ไม่เยอะนะครับผมใส่ประมาณนะครับผม ไม่เกิน10กิโลต่อไร่นะครับผมรอบแรกเนี่ย ไม่เกิน10กิโลต่อไร่ก็คือ10ไร่เนี่ยนะครับก็ใช้ประมาณ2ลูกนะครับผม2ลูกก็ประมาณ100กิโลกรัมนะครับผม ส่วนรุ่นที่2นะครับผม สูตรเนี้ยมันจะเป็นสูตรที่ว่านะครับผมก็เคย ทดลองใช้นะครับผมมาหลายสูตรแล้วผมก็มาจบที่สูตรนี้นะครับผมผลผลิตก็เลย ไม่แตกต่างนะครับเพราะว่านะครับเขามันใช้ได้จริงก็คือสูตร 16 20 0นะครับ3กระสอบผสมกับ ปุ๋ยยูเรียนะครับผม4 16 0 0 1กระสอบ ผสมกันนะครับผมแล้วก็เอาไปหว่าน ไร่ละนะครับผม20กิโลกรัม นะครับผมหรือว่าจะใส่น้อยกว่านั้นก็ได้นะครับผม ก็ไม่ว่ากันแต่ไม่เกินนะครับผมไม่เกิน20กิโลกรัม เนาะ ตรงนี้นะครับผมระยะเวลานะครับรุ่นแรกกับรุ่น2เนี่ยผมจะนับระยะเวลาเพียง12วันเท่านั้นนะครับผมก็ย้ำมาโดยตลอดนะครับผม ผมจะเน้นเรื่องปุ๋ยนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับเราทำยังไงต่อนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย ระยะ ที่2กับที่3เนี่ยการใส่ปุ๋ยครั้งที่2ครั้งที่3เนี่ยเขาจะห่างกันนะครับประมาณ1เดือนเลย นะครับผมหรือว่าเดือนกว่าช่วงนี้แหละ เราจะเห็นความแตกต่างนะครับผมว่าดินของนาเราตรงไหนนะครับที่ว่าดินมันไม่ดี นะครับผมดินมันไม่ดีข้าวมันโตไม่เสมอข้าวมันหนา เราต้องพยายามตรวจแปลงให้ทั่วนะครับผมและเราก็ เอาปุ๋ยนะครับผมที่มันเหลือเนี่ยปุ๋ยสูตรผสมเนี่ยยังไงมันต้องเหลืออยู่แล้วนะครับผม เอาไปพรม นะครับจุดที่ว่าข้าวไม่โตนะครับผมพยายามให้เขา โตเสมอกันตรงไหนที่มันงามแล้วเราก็ไม่ต้องไปใส่เขานะครับผม เพราะว่าช่วงนี้แหละสำคัญนะครับผมคือเราจะต้องเตรียมลำต้นให้มันใหญ่ ให้มันสูงเพื่อที่จะตั้งท้องนะครับผมยิ่งข้าวต้นใหญ่แค่ไหนนะครับผม รวงก็จะใหญ่เท่านั้นนะครับผม ก็คือถ้าข้าวต้นเล็กข้าวแกนเนี่ยรวงไม่ใหญ่แน่นอนนะครับผม มันจะต้อง เสมอกันก็เหมือนนะครับผมอย่าง คนตัวใหญ่เนาะ นะครับเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะได้ออกลูกมาตัวใหญ่ก็เยอะอะไรประมาณนี้ครับผมออกง่ายอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับผมก็เราต้องเตรียมลำต้นให้ดีนะครับผมบางคนเนี่ยไปหลงประเด็นนะครับผมไปใส่ปุ๋ยรุ่นแรกเนาะใส่ปุ๋ยรุ่นแรกแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยรุ่นที่2แบบ รับท้องอ่ะเห็นข้าวออกมาย้อมแหย่มแล้วก็ไปอัดปุ๋ยมันช่วยอะไรไม่ได้ครับผมผลผลิต ก็จะไม่ได้กว่าเดิมนะพอถ้าเราไปใส่ช่วงข้าวท้องเนี่ย นะครับข้าวมันจะนำไปใช้แค่สร้างแป้งเท่านั้นนะครับผมมันไม่สามารถที่จะ โตหรือว่าออกรวงยาวกว่านั้นได้แล้วนะครับผม ก็รุ่นที่3นะครับผมจะเป็นสูตรอันนี้คือสูตรที่ดีที่สุดเลยนะเซอร์ไพรส์เลยนะครับผมในการทำนานะครับผมในการที่ว่าข้าวได้น้ำหนักเม็ดใสก็คือปุ๋ยสูตร15 15 15นะครับผมของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมใช้ได้หมดนะครับผม ใส่นะครับไร่ละ10กิโลต่อไร่นะครับผมใส่ช่วงไหน ก็คือใส่ช่วงที่ว่าข้าวเขาลบเหลี่ยม ก็คือเริ่มท้อง นะครับผมพอเราเห็นข้าวท้องเนี่ย เริ่มท้องเริ่มลบเหลี่ยมเนี่ยเราก็จัดการนะครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับผมเพราะเดี๋ยว ต้นข้าวเนี่ยเขาจะเก็บกักนะครับไว้เป็นธาตุอาหารอยู่ในลำต้นนะครับพอตอนออกรวงนะครับเขาก็ จะเอาไปใช้เองนะครับผมในการสร้างแป้ง เราใส่ไม่ต้องเยอะครับผม อย่าง หลายคนนะครับผมก็บอกว่า พี่ครับทำไม รุ่นสุดท้ายเนี่ย ก็รู้อยู่ว่าเราก็ต้องเน้น ตัว โพแทสเซียมเนาะก็คือตัว K นะครับผมตัว K ตัวท้ายสุดนะครับโพแทสเซียม เราก็เน้นตัวโพแทสเซียมแต่ทำไม เราถึงไม่ใช้ 0060 นะครับผมก็จะให้ท่านคิดนะครับว่าเมล็ดข้าวอ่ะเมล็ดมันนิดเดียว นะครับผมเมล็ดมันนิดเดียวรวงมันนิดเดียวนะครับผม เขาไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องใช้นะครับปุ๋ยที่ว่ามันเกินความจำเป็นเนาะปุ๋ยพวก 0060 เนี่ยเขาจะนิยมไปใช้กับพืชไร่ นะครับผม ก็ลองเปรียบเทียบได้ครับผมถ้าใครอยากทดลองนะผมก็บอกแล้วว่าผมก็ไม่ใช่ผู้ที่สำเร็จแล้วผมก็ นะครับอยากให้ท่านนะครับได้ทดลองทำกันดูนะครับผมว่าลองเปรียบเทียบว่าแปลงเนี้ยใส่ตามผมบอกนะครับผมแล้วเอาตอนรับรวงก็ได้ครับผมแปลงเนี้ยใส่ 0060 นะครับจะผสมสูตรอะไรก็ช่างนะครับผมแล้วก็อีกแปลงหนึ่งนะครับใส่ 15 15 15 นะครับผม แล้วก็ลอง ดูนะครับผมดูผลผลิตดูนะครับผม มันก็จะ เดี๋ยวท่านก็จะรู้คำตอบนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็นะครับ ก็มันมีหลายๆจุดนะครับผมที่ว่า มันต้องใช้ประสบการณ์ นะครับผมอย่างผมอธิบายผมเพียงชี้แนวทางนะครับผมอาจจะเป็นทางลัดนะครับผมทางลัดเนาะชี้แนวทางเผื่อเกษตรกรนะครับผมไม่อยากลองผิดลองถูกเนาะเป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับผมเพิ่งทำนาอะไรครั้งแรกอย่างเงี้ยครับผมก็ลองเอาสูตรผมไปปรับใช้ดูนะครับรุ่นแรกนะครับท่านอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จนะครับแต่ท่านที่ได้แน่ๆก็คือประสบการณ์ ท่านก็จะรู้แล้วว่านะครับ จุดไหนที่มันบกพร่องเพราะตอนนี้ฟังแค่ทฤษฎีฟังแค่ผมเล่าบางครั้งมันไม่เห็นภาพ นะครับแต่ถ้าท่าน ทำเองลงมือทำเองสักครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วถ้ามันเกิดปัญหาจุดใดนะครับมันจะเป็นเหมือนเป็นบทเรียนของเรานะครับผมเราก็จะจำ ว่าทำวิธีเนี้ยมันไม่ได้ แล้ววิธีใหม่นะครับเราก็จะต้องไปหาวิธีใหม่ ที่ว่ามันต้องเป็น ข้อดีของท่านเนาะที่ว่าลบล้างกันอย่างเงี้ยผมมันก็เหมือนการทดลอง นะครับผมก็นะครับลองผิดลองถูกมาเยอะนะครับผมมาเยอะเหมือนกัน ก็ได้มีโอกาสเนาะเดี๋ยวนี้มันเข้าถึงโลกกว้างนะครับผมก็ได้โอกาสมาทำคลิป YouTube นะครับผมเป็นการอัดวิดีโอสดเลยนะครับผมไม่มีการตัดต่อพูดก็พูดสดๆนะครับผม พูดสดๆก็ ให้เห็นภาพนะครับผมว่าการทำนาหนึ่งรุ่นนะครับผม มันมีขั้นตอนยังไงบ้างนะครับผมมันมีขั้นตอนยังไงบ้างอย่างตอนนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับผมก็หว่านไปเมื่อวานนี้นะครับผมก็เปิดน้ำออกวันนี้ก็ทำการขอดร่องน้ำนะครับแหวะร่องน้ำก็คือการไขน้ำออกนะครับจากจุดที่ว่า น้ำขังเนาะเพื่อไม่ให้เมล็ดข้าวมันเสียนะครับผมแล้วก็เอารถไถ วิ่งล่อง อันนี้ใช้ผานเวกนะครับ ที่ว่ามันใหญ่ๆอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีแอ่งอยู่ตรงนู้นนะครับผมต้องเอาน้ำออก แต่ตอนข้าวโตนะครับ ผมไอ้อย่างร่องอย่างเงี้ย เราไม่เห็นหรอกเดี๋ยวข้าวมันจะแตกกอติดกันหมดนะครับ ผมตรงนี้เรามีหน้าที่ทำน้ำในนาให้แห้งเนาะอย่างเห็นรอยเท้าอย่างเงี้ยไม่ต้องไปกังวลนะครับ ผม มันไม่เสียเท่าไหร่หรอกตรงนี้นะครับผมขั้นตอนมันก็จะเป็นตาม step นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะพ่นยาคุมเลนนะครับ ผมเดี๋ยวก็จะทำคลิปให้ชมกันเหมือนเดิม พอพ่นยาคุมเลนเสร็จนะครับ ผมก็จะ พ่นยาคุมค่านะครับ ผมประมาณอายุ10วันนะครับ ผมก็ พรุ่งนี้ก็อายุ3วันนะครับ ผมก็นับอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะจัดการพ่นยาคุมค่าอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อว่าเก็บหญ้าที่มันหลงเหลือจากคุมเลนเนี่ยอีกรอบหนึ่ง นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นประมาณ2วันก็จะเอาน้ำเข้านะครับ ให้ท่วมต้นหญ้าที่เราฉีดนะครับ ผม พอเราอัดน้ำนิ่งแล้วนะครับ ผมก็จะจัดการใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับ ผม แล้วก็นับไปอีก12วัน ผมก็จะใส่ปุ๋ยรอบที่2นะครับพอใส่ปุ๋ยรุ่นที่2ผมก็จะเดินตรวจแปลงนะครับ ตามสเต็ป แล้วก็จะพรมปุ๋ยนะครับผมพรมปุ๋ยเอาปุ๋ยมาพรมจุดที่ว่ามันไม่ค่อยโต ที่ว่ามันงามไม่เท่าเพื่อนนะครับ ผม แล้วก็พรมไปเรื่อยๆจนข้าวนะครับ ผมท้อง ก็จะจัดการใส่ปุ๋ยรุ่นที่3นะครับ ผมใส่ปุ๋ยรุ่นที่3ส่วนยาที่ผมพ่นเนี่ยผมก็จะผสมรวมไปหมดเลยครับ ผมว่ายาเพลี้ยยาเชื้อรายาฆ่าแมลงยาเชื้อรา นะครับ ก็พวกฮอร์โมนแคลเซียมโบรอนกับสาหร่ายนะครับ ผมจะ ใส่ไป ชุดเดียวกันเลยนะครับ ผมจะไม่พ่นหลายที10วันพ่นครั้ง10วันพ่นครั้งนะครับ ผมบำรุงไปป้องกันแมลงนะครับ ผมประมาณนี้ นะครับ ผม โอเคนะครับ ผม ก็ เป็น step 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 เนาะก็จะเห็นภาพนะครับ ผมถ้าเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่ว่ามาทำนาใหม่ๆก็ลองไปย้อนดูคลิปผมในช่องได้ครับ ผมเพราะว่าข้าวแต่ละรุ่นผมก็จะถ่าย นะครับ ถ่ายเป็นขั้นตอนเป็นขั้นตอนเป็นคลิปสดประมาณนี้แหละครับ ผม ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับผมถ้าสงสัยอะไรประการใดนะครับ ผมก็โทรมาพูดคุยสอบถามเนาะผมไม่ได้ขายของนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเพราะมีหลายท่านโทรมาถามซื้อยานะครับ ถามซื้อพันธุ์ข้าวปลูกนะครับ ผมบอกว่าผม ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมให้ท่านได้ทำนาได้ผลผลิตนะครับ ให้ได้ไว้เลี้ยงครอบครัวนะครับ ไม่ให้ขาดทุน นะครับ ผมจะได้เหลือเยอะๆเนาะจะได้ไม่มีหนี้มีสินกัน นะครับ ผมถ้าสงสัยประการใดนะครับ หรือว่าเรื่องอะไรก็ไม่ต้องเกรงใจโทรมาคุยกันได้นะครับ ที่เบอร์ 093-224-8173 นะครับ อีกรอบหนึ่งนะ 093-224-8173 นะครับ ผมชื่อธันวานะครับ ผมธันวาหรือว่าใครจะโทรมาก็ใช้คำว่าร่มโพชาแนลก็ได้นะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ